สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุคนเด้อมื้อนี้มาเด้อ เมนู ผักต้มกับ ย่างปลาจ้ะย่างปลานิลจ้ะ ไม่ทันได้กินเลย อิ่มแล้ว อันนี้เป็นแจ่วมะเขือเทศ แจ่วมะเขือเทศจ้ะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้ออันนี้อีหยังวะที่อันนี้ต้มปลานิลจ้ะพี่น้อง หัวยายแก้วก็จะขาดยายแก้วพยายามย่อตัวงี้เด้อพี่น้อง ยายแก้วพยายามนั่งหลังขดงี้เด้อ มาเด้อจ้ะ มากินกันเลย ผักต้มอันนี้เห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ เห็นไม่เห็นก็ต้องเห็นนะพี่น้องนะ แจ่ว ต้ม ผักต้มคือเก่าแล้วพี่น้อง ปลาตัวใหญ่ๆอ่ะ อุ้ย มันกระเด็นได้ตายไอ้แก้วอีกอะ เป็นยัง เป็นงานแต่ปลาเป็นอย่างแต่กระเด็นได้ตายไอ้แก้วนี่แหละวะ กินส้มตำก็คือเก่า ว่ะ ตอนบอกไงคุณน่ะ พี่น้อง มาเด้อเนี่ย ปลานิลจ้ะ ไขมันเต็มเลย ไขมันดีหรือเปล่า อร่อย ปลานิลย่าง ข่อยย่างเอาเด้อพี่น้อง ปลานิลอีหยังที่ เป็นเนี่ย ปลาไอ้นั่น ปลานิลแดดเดียวแม่พี่น้อง แล้วก็มากินกระแจ่วมะเขือ กะหล่ำปีคือเก่า ผักอื่นไม่รู้เจ้าอะไรไหม เมื่อวานข่อยกินอันนั้น มากก็บอกเหมือนพี่น้อง ลูกตะวันรส ตุ้มแดงๆขึ้นเต็มตัวมัน ไผ่มักหัวป่า หัวป่ายั่วๆอร่อย ยายแก้วก็ <coughs> ยายแก้วพยายามนั่งหลังขดแต่ไม่น้อง ค่อยแพ้ตุ้มขึ้นเต็มนาตาว่าท้าเลย ท้าตะแคงอย่างเดียว แต่ก็แพ้อย่าง อาหารก็กินแต่ผักต้ม มือน่ะ มาเด้อพี่น้องเด้อ ขอไปยิ้มก็จะถือสาหาความข่อยเด้อพี่น้อง <laughs> มันอัดวิดีโอนะมัน อัดวิดีโอ มันบ่คือไลฟ์สดไหมพี่น้อง ข่อยให้มันคนยิ้มยากอยู่แล้ว หวาน ต้มปลาไม่ค่อยได้ตักเลย กินน้ำพริก กินน้ำพริกปลาย่าง คอยย่างไมโครเวฟ กับ ตัวใหญ่ๆ เป็นปลานิลแดดเดียวนะพี่น้อง เนี่ย มันเป็นปลานิลแดดเดียว หัวเนี่ยเก็บไปกินในหลัง เดี๋ยวกินตัวมันก่อน เอาโชว์ไว้ตรงนี้ กินเนื้อมันก่อนเด้อ มันจะตะกุยใส่หน้ายายแก้ว <coughs> ระแวงไปเบิด ระแวงแล้ววันนั้นน่ะนั่ง ให้ถ่ายคลิปให้เสร็จ ลูกบอกว่าแม่คือไม่สต็อป ลืมไหม ลืมแม่งั้น แจ่วมะเขือเทศ เอามะเขือเทศตำสุ่มเขาล่ะ แล้วก็เนี่ย เห็นป่ะ เฮ็ดเคลื่อนนั่นไหมน้ำพริกอ่องไหมแต่บ่เป็นน้ำพริกอ่องเด้อจ้ะ คั่วหอมคั่วกระเทียม คั่วพริก แล้วก็เอาไปตำ แล้วก็ มะเขือเทศก็เอาไปคั่ว อร่อย หมักนาว คันเป็นกั้งข่อยจะคายทิ้งเลยเขาบอกกินหรอกฟันบ่ดี ฟันบ่เหมือนตอนเป็นสาวเด้ แต่ก่อนตะกุยตะกายกินได้ เดี๋ยวนี้บ่ได้แล้ว พี่น้อง อร่อย กะหล่ำปี หวาน ต้นมะเขือเทศ ป่าเนื้อขาวๆ แซ่บ มากระทกลกข่อยแบบ ดูมากระเอบ่แม่น ลูกอันนี้ไหม พอยังไม่ทันได้ลงคลิปให้ พอยังไม่ทันลงคลิปให้หมู่เจ้าดูเลยนะลูกไอ้ ลูกอะไรนะลูกสับปะรดโอ้ยมันบ่มีลูกเลยพี่น้องบ่มีเม็ดเลยไหม เอ้ย ตัวขายตินะ ตัวขายให้เฮา เนี่ยมันบ่มีอันนี้เลยเนี่ย ซื้อมาตั้ง250สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ ฮัก ชอบคลิปนี้ชอบคลิปต้มปลานิลนี่ก็ มีหลายอย่างอะแหละกับข้าวอ่ะ ก็ เป็นกำลังใจให้ในเด้อจ้าพี่น้องบ๊ายบาย